จริงๆหลิงหลิงหวงออมจริงไหมสุด
ความสัมพันธ์ของหลิงออม อาจจะเริ่มต้นจากคำว่าเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายสิ่งเริ่มบอกได้ว่า ความรู้สึกที่ทั้งคู่มีให้กัน มันเกินขอบเขตของคำว่าพี่น้องไปนานแล้ว จากสิ่งเล็กๆที่ดูเหมือนธรรมดา อย่างเรื่องการแต่งตัวของน้องออม ที่ใครมองก็ว่าแฟชั่นวัยรุ่นปกติ แต่สำหรับพี่หลิงกลับกลายเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลย ในทุกสถานการณ์ไม่ใช่แค่เวลาน้องออกงาน แต่แม้กระทั่งในกองถ่ายเอง พี่หลิงก็ยังไม่วางใจ ซึ่งไม่ใช่แค่ความห่วงใยแบบคนทั่วไป แต่เป็นการใส่ใจในระดับที่ลึกซึ้ง ราวกับไม่อยากให้ใครได้เห็นในสิ่งที่ตัวเองเห็น ว่าสำคัญเกินกว่าจะมองผ่าน ในขณะเดียวกันน้องออมเองก็ไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆฝ่ายเดียว เธอก็มีแววหวงพี่หลิงไม่ต่างกัน
ออมแต่งตัวโป๊มาไล่เลยแม้ไม่ใช่แค่ออกงานอย่างเดียวนะในกองอ่ะก็เป็นไม่ได้เลย
เมื่อคนสองคนต่างห่วงต่างหวง ต่างรู้สึกว่าอีกฝ่ายสำคัญเกินกว่าจะแบ่งให้ใคร ความสัมพันธ์นั้นย่อมไม่ใช่เพียงแค่พี่น้อง แน่นอน เพราะคำว่าพี่น้องไม่เคยมีเส้นของความเป็นเจ้าของ แต่สิ่งที่พี่หลิงและน้องออมมีให้กัน มันคือการแสดงออกอย่างไม่รู้ตัว ว่าทั้งสองต่างเป็นโลกของกันและกันไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ความรักไม่จำเป็นต้องพูดคำว่ารักเสมอไป บางครั้งการหวง ก็คือคำว่ารักที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาดังๆ แต่คนดูรับรู้ได้ทุกหยดของความรู้สึกนั้นอย่างชัดเจน